ในเย็นวันนี้นะครับละคร comedy ครับนายสุดซ่าข้าสุดแสบก็จะออกอากาศเป็นตอนแรกนะครับคู่พระนางก็คือตุ้ยเกียรติกมลแล้วก็น้องโดนัทนะครับก็ออกมาบอกว่าฝากติดตามผลงานด้วยครับการันตีความฮาครับเรื่องนี้
ค่ะ
เตรียมออกอากาศให้ชมเย็นนี้เป็นตอนแรกแล้วค่ะสำหรับละคร comedy นายสุดซ่าข้าสุดแสบ ที่สองพระนางตุ้ยเกศกมลและโดนัทมนัสนันมาเล่นละครด้วยกันเป็นครั้งแรก กับเรื่องราวสุดป่วนที่คุณนายสุดซ่าจะจับสาวใช้จอมเฮี้ยวให้กลายเป็นกุลสตรี ซึ่งทั้งคู่ก็ขอรับประกันความฮาที่ไม่อยากให้พลาดตั้งแต่ตอนแรกค่ะ
เป็นตัวเป็นตน
โอ้ยเรื่องนี้เห็นโดนัทได้รั่วกันฮากันแน่นอน
อีกอะไรเงี้ย บ้าไม่เคยฉันทำอะไรหรอร้องเพลงคล่อมจังหวะเต้นคอมไม่มี
โอ้ย โอ้ โอ้ยได้ได้ดูครับ
ไม่ได้ทำไม่ได้ทำอะไรเรื่องนี้น่ารักน่ารักเบาๆละครเราเป็นละครก่อนข่าวเบาสมองสบายๆดูกันได้ทุกเพศทุกวัยค่ะ
ผมบอกได้ได้ดูแน่ๆ นะฮะ ใช่ครับเจอได้จันทร์ถึงศุกร์วันยี่สิบเจ็ดนี้วันแรกครับผมนายสุซ่าข้าสุดแสบครับ
ติดตามละครนายสุดซ่าข้าสุดแสบได้ทุกเย็นวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา หกโมงครึ่งค่ะ โสภิดาสุขันโทรายงาน